วันนี้เรามีสารคดีดีๆค่ะ ซึ่งเป็นสารคดีที่จะช่วยให้เราได้รู้ว่าผึ้งชันโรงมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนกับตัวเราและก็สามารถสร้างรายได้ด้วยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ติดตามรับชมจากสารคดีมีดีที่ชายแดนใต้ ตอนน้ำผึ้งชันโรงณลูณลูบูโดนั่นเองค่ะ
พอเปิดเห็นน้ำหวานเป็นสีเขียวเลย ก็ตกใจเหมือนกันแปลกไม่เคยเห็น
ไม่เคยเจอครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะของน้ำผึ้งดอกเสม็ดขาวครับ มีแต่ที่นี้ที่เดียว
จากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่เป็นหนึ่งในเสน่ห์อันน่าหลงใหลของจังหวัดนราธิวาส และด้วยระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทั้งป่าเขาป่าพรุ ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อทั้งผู้คนหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วอย่างผึ้งชันโรง ที่มาแห่งความมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่เราจะได้ชมกันในคลิปนี้ค่ะ
ที่นี่เป็นพื้นที่ของป่าพรุบาเจาะเสม็ดเขาเยอะมากเลยครับมีตั้งแต่ลุงพ่อลุงปู่เลยเกิดมาเนี่ยเห็นต้นเสม็ดเลยพอถึงดอกเสม็ดเขาบานนี่เต็มเขาเต็มป่าพรุเลยเยอะเลยนี่แหละที่ตัวงานของผึ้งชันโรงเวลามันเก็บน้ำหวานมันจะดูดน้ำหวานจากดอกนี่เลย
แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้ปรากฏขึ้นที่ฟาร์มเลี้ยงผึ้งชันโรงในพื้นที่แห่งนี้
ช่วงดอกเสม็ดขาวบานเลยบานเยอะเลยพอเปิดเห็นน้ำหวานเป็นสีเขียวเลยก็ตกใจเหมือนกันแปลกไม่เคยเห็นปกติก็เห็นสีเหลืองใสๆแล้วก็จะมีแบบเข้มๆนิดนึงแต่ว่าพอเปิดช่วงดอกเสม็ดขาวนี่เห็นสีเขียวเลยแล้วก็ความหอมของน้ำหวานนี่มันคล้ายๆกับดอกเสม็ดที่บานแล้วก็แก่จะแห้งกลิ่นมันคล้ายๆกัน
กลิ่นของของน้ำผึ้งอะครับ มันก็ เหมือนกันเลยกับกลิ่นของดอกเสม็ดขาว ซึ่งมันมีกลิ่นที่เฉพาะมาก รสชาตินี่คือจะโดดเด่นเลย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าลักษณะเฉพาะของน้ำผึ้งดอกเสม็ดขาวครับ
ระบบนิเวศที่หลากหลายทั้งป่าเขา น้ำตก ป่าพรุ และท้องทะเลผืนทรายที่ทอดยาว เป็นดั่งเสน่ห์อันน่าหลงใหลที่รอคุณมาสัมผัส ฟาร์มบ้านสวนชันโรงโต๊ะปูเต๊ะ โดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงระบบนิเวศป่าพรุบาเจาะ ฟาร์มเลี้ยงผึ้งชันโรงที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าพรุบาเจาะ ผู้ผลิตน้ำผึ้งชันโรงแบรนด์นะลูบูโด ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสที่ควรคู่แก่การเข้าเยี่ยมชมอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่แห่งนี้ ผลิตผลจากธรรมชาติที่มากด้วยคุณค่าและดีต่อสุขภาพ เป็นได้ทั้งของขวัญและของฝากถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับ น้ำผึ้งชันโรงซึ่งผ่านกระบวนการอบไล่ความชื้นในห้องแลบที่ทันสมัย ควบคุมมาตรฐานการผลิตในทุกขั้นตอน พร้อมผ่านการรับรองโดยสถาบันและหน่วยงานต่างๆ รายละเอียดเพิ่มเติมออนไลน์พิมพ์ค้นหานะลูบูโด หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่งแปดแปด
สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส